ท่านผู้ชมครับ เราจะเดินทางกลับแล้วครับนะครับ เดินทางกลับที่เราทำเครื่องหมายไว้นะครับ ไปกันเลยครับ เดินตามหมายครับ อย่างนั้นก็เดี๋ยวเราหลงทางได้ครับ นี่ครับ เดินตามนี้ครับท่านผู้ชม ยังไงวันนี้เราก็เดินทางกลับ ไปหารถกระบะเราได้ครับ <laughs> เราเดินไกลมาพอสมควรครับ ประมาณ จากที่เราลงตีนเขาโน่นครับ มาประมาณ 300 เมตรได้ครับ นี่ครับ ถ้าเราไม่ทำเครื่องหมายแบบนี้ เราก็เดินไม่ถูกครับท่านผู้ชม อ้าว ลงไปเลย เดินตามหมายครับ ทีมงาน อย่าแอบซ้ายแอบขวาไม่ได้ครับ เดี๋ยว <laughs> หาที่ลงไม่ได้ ทีมงานลงขึ้น เดินไปก่อน <laughs> อย่าแอบซ้ายแอบขวาครับ เดี๋ยวลงไม่ถูกจุดครับ เดี๋ยวลงไปข้างล่าง ถ้าเกิดว่ามัน เขาเรียกป่ามันทึบ เราก็จะเหนื่อยครับ ตอนนี้เราไม่มีน้ำจะกินแล้วครับ ไม่มีน้ำแล้วครับ ถ้าเรามีน้ำสักขวด เราก็คงจะเดินไปไกลกว่านี้ ให้พาท่านผู้ชมไปไกลครับ อย่านะครับ อย่าออกซ้ายนะครับ ทีมงานตรงไปครับ ตรงไปก่อนครับ ขวาก็แวะไม่ได้ครับ ซ้ายก็แวะไม่ได้ ตรงอย่างเดียวที่รอยไม้ที่เราตัดไว้ครับ นี่ครับ รอยไม้ที่เราตัดไว้ครับ ตัดไว้ครับ นี่ ไปเลยครับ ทีมงาน ตรงไปเลยครับ นี่ครับ บรรยากาศข้างบนครับ ป่า เขาเรียกป่า เขาเรียกป่าอะไรนะครับ เนี่ยครับ มันมีไม้ทุกประเภทนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ รอยที่เราใช้มีดทำเครื่องหมายไว้ตรงนี้ครับ เราก็เดินทางถูกทางแล้วครับ เดินตรงไปครับทีมงาน อย่าแวะซ้ายไม่ได้ครับ เราลงไปข้างล่าง ภูเขาชันมากครับ อ้าว เราก็จะเห็นต้นไม้ด้านหน้าครับ ที่เขาทำไว้ครับ เนี่ย วันทำไว้แบบนี้เสร็จแล้วเราก็ลงไหน เอาลงซ้ายครับ ลงซ้าย เอาลงซ้ายเลยครับ ใช่ไหม หรือไปก่อน เอาไปก่อน <laughs> ขนาดทำไว้จะแวะซ้ายเป็นเดี๋ยวเป็นเลี่ยงนะครับท่านผู้ชมอ๋อด้านนี้ด้านหน้านี่ครับ นี่ ไปตรงนี้นะครับไม้ที่เราหมายไว้เสร็จแล้ว ตรงไหนอีกครับอ๋อข้างล่างนู้นครับท่านผู้ชม จะลงซ้ายแล้วครับ ลงซ้ายลงซ้ายเราเห็นที่เราหมายอยู่ข้างล่างอ๋อตรงนี้ครับท่านผู้ชม จากตรงนี้ทีมงานลงไปแล้วครับ นี่ ให้ในทีมงานดำหน้าไปก่อนครับเอาไปตามที่เราหมายไว้นะ ซ้ายครับซ้ายซ้ายซ้ายเดี๋ยวหลงเดี๋ยวหลงครับซ้ายเลย ระวังระวังเถาวัลย์ นี่ครับที่หมายไว้ครับนี่ครับด้านนี้ครับ เสร็จแล้วก็ มันมีหมายตรงนี้ครับท่านผู้ชม หมายตรงนี้นะครับ นี่ครับ หมายตรงนี้เอาไปเลยครับ เราไม่หลงทางแล้วครับท่านผู้ชมอ้าวทีมงานลงไปหน้าก่อนครับ นู่นครับ มีที่หมายอยู่ด้านหน้านู่นครับ ไปเลย เดี๋ยวเราจะไปเจอริมห้วยแล้งครับ ห้วยน้ำแล้ง แบบนี้ยังไงเราก็ไม่หลงทางครับ นี่ครับ ที่หมายเราไว้อ้าวถูกทางแล้วครับท่านผู้ชม ไปกันเลย มีหมายตรงไหนอีก นู่นครับด้านหน้านู่นครับ นี่วิธีเดินป่าครับที่ว่าให้ไม่ให้หลงทางครับท่านผู้ชม แต่กลางวันต้องทำแบบนี้ครับแต่กลางคืนก็ ไม่แน่นะครับ หลงเหมือนกันครับกลางคืนนะครับ มองไหนไม่เห็นไหนครับนี่ที่หมายไว้ครับ นู่นด้านหน้าครับ ทำประมาณสัก5 เมตรทำครั้งนะครับ เดินมาประมาณ5 ก้าวทำหนึ่งครั้ง เห็นไหมครับ เราก็จะ เดินมาถูกทางสายตาเราก็มองไกลๆหน่อยครับ มองไกลๆเลยครับ เพื่อจะได้เห็นที่หมายเราทำไว้ครับ นี่หมายตรงนี้ครับไม่หลงแล้วครับอ้าว ลงซ้ายหรือลงขวาเอาซ้ายก็ได้ครับซ้ายก็ได้ เดี๋ยวเราจะไปเจอริมห้วยครับ ถ้าเจอห้วยก็ถือว่าไม่หลงทางแล้วครับขอนไม้ตรงนี้เราเคยตอนเช้าข้ามมาครับท่านผู้ชม ข้ามมาเอาทีมงานตรงนี้แล้วครับงานตรงนี้ไอ้นี่เดี๋ยว หลงทาง นี่มันได้ทำหมายไว้นี่ครับ นู่นตอนนี้เราไม่ได้ทำแล้วนะครับ เพราะว่าเราจำพื้นที่ได้แล้วนะตอนนี้นะ
ส่วนห้วย
ผมเห็นกิ่ง ไม้ไผ่ที่มีคนตัดไว้นู่นครับ ผมเห็นที่หมายแล้วครับ แวะขวาครับแวะขวาให้งานขวาขึ้นขวาครับ ขวา เห็นที่หมายที่เรา ต้อง
ฉลาม
นี่หมายไว้ครับ
อื
นี่ครับท่านผู้ชมที่เราหมายไว้เราต้องยึด
ม
เขาเรียกว่า
ดำริมัน
เคร่งครัดแล้วครับ ความเคร่งครัดของที่หมายครับ เสร็จแล้วเราคงเดินมา ห้วยแล้งตรงนี้เอ๊ะห้วยแล้งมีกี่ที่นะ ประมาณ2ที่ได้นะ เดินขึ้นไปก่อนครับน่าจะถูกแล้วนะ
อืมอืม
<laughs> ขึ้นไปเลยฮะ เราคงจะกลับ ลงไปที่ รถกระบะเราจอดไว้ข้างล่างครับ ใช่ นี่ครับที่หมายตรงนี้ที่เราทำไปสักครู่โอ้โหเกือบลืมตาผม เอาไปเลยครับ
ใช่
ทีมงานเรา อ๋อที่หมายนู่นนี่ครับ โอ้ผมคิดว่าเราไม่ได้ทำไว้นะครับผมก็เราทำไว้แล้วนะครับด้านหน้านี่ครับ นี่ครับเราทำเล็กไปครับต้องทำใหญ่กว่านี้หน่อยครับ
อืม อืม
นี่ครับนี่เราทำเล็กไป ต้องใหญ่ๆให้เห็นชัดๆนี่เราเจอริมห้วยแล้วครับ <coughs> แสดงเราเริ่ม จับทางได้แล้วครับ โอ้ชันมากครับ
เนี่ยไม้แห้งเลยใช้ประโยชน์ได้ไหน
ไม้นี่มัน ไม้พวกนี้เราเรียกว่าตายครับพอออกดอกแล้วก็ตายครับเป็นไม้อะไรนะไม้ไผ่ข้าวหลามครับ
เนี่ย เนี่ยทำประโยชน์ได้เนี่ย ก็ทำไปเออ
โอ้โหแข็งปกแล้วครับ
ทำประโยชน์ได้
ก็ เดี๋ยวเขาอยู่ไปเขาก็ล้มไปครับ ก็โดนปลวกกินตายไปครับ เรามาเจอไม้ที่เราเขาชาวบ้านเขาตัดไว้นะครับนี่ ตรงนี้ผมเห็นแล้วครับประมาณสามสี่เล่มอันขวามือครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมเลย
อืม ทำประโยชน์ได้
ทีมงาน
ทำประโยชน์ได้
นี่ครับ มาเจอไม้ตรงนี้ก็
ตอก ตอก
เวลาก็เดินทางก็จำไว้ครับมีอะไรบ้างอยู่ขวางข้างทางที่เราผ่านมานะครับ
ตอก
แถวนี้เริ่มทึบครับ
ตอก
ทึบบางครั้งก็จำอะไรไม่ได้ครับ
ตอกเนี่ย ตามมัน
เราคงจะเดินไปเรื่อยๆครับ แต่แถวนี้เราไม่ได้ทำที่หมายนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าทางที่นี้เรา พอจะคุ้นเคยเล็กน้อย เดี๋ยวเราไป หาที่ลงครับ เอาข้ามไปครับ เอาไปเลยครับ ทีนี้เราจะหาทางลงแต่เสียอย่างเดียวแล้วที่แถวๆนี้อ๋อเราจำได้ตรงนี้แต่ปกติเราทำไว้นะครับท่านผู้ชมทำไว้ตอนเข้าป่าครั้งแรกตอนนี้เราตอนเช้ามานั่งพักตรงนี้ครับ
ข้าวหลาม
ตรงนี้จำได้ครับเดี๋ยวก็เลี้ยวซ้ายครับ เอาซ้ายเนาะ
อืม
เดี๋ยวไปหาทางลงครับมันจะมีคล้ายๆเป็น แถวนี้น่าจะใช่นะโอ้
มีทางเดินอยู่
ผู้ชม เราหลงทางหรือเปล่าขาลง <laughs> ได้อยู่มีทางเดินครับ
มีทางเดินอยู่ มีทางเดินอยู่
ผมมาคิดหลงทางเสียแล้วนะ ปกติเราต้องทำไว้นะครับ ตอนขาขึ้นเราตรงนี้เราไม่ทำครับเลยว่า เกือบหลงทางมาครับตอน หลงทางปลายสุดนี่แหละครับ มันน่าจะถูกแล้วครับ ถ้าเราหลงทางนี่เป็นเรื่องนะครับท่านผู้ชม ขาขึ้นนี่เราไม่ได้ทำไว้นะครับ เราคงจะฟังเสียงทีมงานตัดหญ้า ตรงไหนครับ ขึ้นมาตรงไหนเอ่ย เดี๋ยวผมขอดูครับ ผมหลงแล้วครับนี่ครับ ทีมงานมานี่ครับ มานี่ มานี่ นี่วันหลังต้องทำหมดเลยครับท่านผู้ชม ต้องทำต้นไม้ไว้ครับ ถ้าไม่เจอร่องนี้หลงเลยครับผม เอาไปเลยครับ โอ้ ขอดูครับว่าพวกเราจะประสบผลสำเร็จไหมครับ เดินทางกลับอะครับ ช่วงหลังๆ นี่เราไม่ได้ทำหมายไว้ครับ แต่เราก็จำร่องน้ำเอาครับ น่าจะมาถูกทางแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราคงจะได้เฮกันแล้วว่า ถูกทางแล้วโว้ย นี่ปกติเราต้องทำไว้ตรงนี้นะครับ นี่เราไม่ทำไว้เราไม่รู้เลยครับ แต่ชันมากครับ โอ้โห โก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 นะครับท่านผู้ชม ผมจะไม่ปิดคลิปท่านผู้ชมนะครับ นี่เราขึ้นดอยอย่างนี้ต้องใส่รองเท้าบูทแบบนี้ครับท่านผู้ชม รองเท้าบูทยางพาราที่นิ่มๆ นะครับ ยางแข็งไม่ รองเท้าแข็งไม่ได้ครับ ทีมงานต้องเดินเอานี่นะครับ เอาด้านข้างลงนะครับ อย่าเอาหน้าลงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะลื่นครับ เพราะว่าใบไม้ลื่นครับ ลงแบบนี้ครับ ลื่นมากครับ ถ้าหน้าฝนก็มันแตะมันเปียกครับ แต่หน้าแล้งก็เป็นแบบนี้ครับ มันลื่นใบไม้ครับ ผมก็ นี่ครับ เวลาเดินก็เอา เขาเรียกว่าเอาด้านข้างลงครับ เพราะมันเราไม่สามารถจะไปเกาะไอ้ตรงไหนได้ครับ โอ้โห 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 จะล้มครับ จะล้ม โอ้ เราไม่สามารถที่ปิดคลิปได้ครับ <laughs> เอา นู่นครับ ไปแล้วครับ นี่ครับ ร่องน้ำก็เวลาขึ้นมาก็จำร่องน้ำเอาครับ เขาเรียกจำภูมิศาสตร์ครับ จำพื้นที่ไว้นะครับ ขวาครับทีมงานขวา กิ่งไม้นี่เราข้ามมาครั้งแรกครับ ไปกันแล้วครับ โอ้โห ไกลเหมือนกันครับท่านผู้ชม กว่าจะถึงนู่นก็ โอ้โห ผมว่าอีก 100 เมตรได้ครับท่านผู้ชม โอ้ ไป ไป นี่ครับ บรรยากาศในการขึ้นมาบนดอยครับ โอ้โห 100 เมตรจริงๆ ครับ โอ้ย โอ้ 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 โทษ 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 ไม่ง่ายเลยครับท่านผู้ชม งานนี้นะครับ เราขึ้นไปชมบรรยากาศ หน้าผาเนี่ยครับ สองที่เท่านั้นเองครับ ไปไกลกว่านั้นไม่ได้อีกแล้วครับเพราะเราขาดน้ำครับตอนนี้ <laughs> เราขาดน้ำกินครับ โอ้โหท่านผู้ชม อีกโอ้โหผมว่า100 เมตร100 เมตรไม่ถึงสักทีครับ โอ้ โอ้โห ป่าอย่างนี้ไม่มีที่เกาะแล้วครับนี่กิ่งไม้ ต้นไม้แถวนี้
หน้าฝนที่จะร้อง
เราเดินก็ ระมัดระวังอย่างสูงแหละครับ อย่าล้มนะครับเอา เดินเดินก็เอาข้างเท้านะครับ โอ้ นี่นะครับใบไม้แบบนี้แล้วครับ เราเหยียบปุ๊บมันลื่นครับ โอ้เกาะครับเกาะหน่อยครับ อายา อายา โอ้โห อึบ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 ผมปวดเข่าหมดเลยครับท่านผู้ชม อย่าวิ่งครับอย่าวิ่งเดี๋ยวหน้าทิ่มไปทิ่มใส่นั่นครับ เพราะว่า มันมีตอไม้แหลมๆอยู่ครับ เราจะ มาถึงสวนเราแล้วครับ ตอนนี้ก็ยังอีก20 เมตรครับที่เราจะประสบผลสำเร็จนะครับในการ เดินทางกลับโดยการทำที่หมายไว้ครับ ผมก็เหนื่อยครับคอแห้งหมดเลยครับ เพราะพากย์เสียงให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับ <laughs> โอ้ยตายตายตาย โอ้ยถึงสวนเราแล้วครับ ประสบผลสำเร็จแล้วเอาละครับท่านผู้ชม โอ้ไปที่ร่มที่เย็นๆหน่อยครับ โอ้ โอ้ โอ้ตาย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  เอาละครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็คงจะปิดคลิปไว้สำหรับทีมงานนะครับ กดไลค์ครับกดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับทีมงานครับ ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับทางบ้านครับบ๊ายบายครับ ทีมงานลาแล้วครับ